ปีนักษัตรที่ดวงดีมีโชคคือ
สวัสดีค่ะชาวปีขาลนะคะมาดูดวงของคุณในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนไปจนถึงช่วงต้นปีหน้านะคะคือต้นปี หกสี่ เนาะนะคะจริงๆแล้วตำแหน่งงานตำแหน่งเงินตำแหน่งรักถือว่าโดดเด่นนะถือว่าดีนะแต่เจ้าชะตาเนี่ยจะออกแนวขี้เกียจขี้เกียจไปสักหน่อยเพราะฉะนั้นช่วงปีนี้เนี่ยคิดอะไรไว้เนี่ยต้องทำด้วยนะนะบางคนเนี่ยคิดเองแต่ไม่ทำคิดไว้แล้วแล้วไม่ทำเนาะมีเกณฑ์ที่คนที่เกิดในปีขาลในช่วงปีนี้จะมีเกณฑ์เรื่องของการรวมญาตินะเจอผู้หลักผู้ใหญ่เจอคนในครอบครัวหรือว่าแบ่งปันมรดกทรัพย์สินกับคนในครอบครัวเนี่ยแหละเนาะตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่จะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ในช่วงครึ่งปีหกสามนี้เนาะเพราะฉะนั้นใส่ใจกันสักนิดหนึ่งนะคะนะอ่ะงานโดดเด่นแต่อย่ามั่นใจมากจนเกินไปนะมีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะมีงานที่ได้โชว์ความสามารถได้โชว์ออฟงานในช่วงครึ่งปีหลังโดดเด่นมากในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาที่จะถึงเผลอๆบางคนได้งานใหม่ได้งานตรงกับสายอาชีพที่เราเรียนมาเนาะนะคะเป็นจังหวะที่ดีหรือแม้แต่ใครที่ทำธุรกิจกงสีอยากจะทำอะไรพิเศษของตัวเองเพิ่มเนี่ยก็เป็นจังหวะเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มหรือลองเริ่มต้นทำอะไรที่เป็นของตัวเองสักนิดหนึ่งในช่วงปีนี้จะดีมากๆนะคะเนาะเพราะไพ่มันขึ้นว่าถ้าชอบอะไรถ้ารักอะไรอยากจะทำอะไรเนี่ยต้องหาข้อมูลดีๆถามว่าลงทุนได้ไหมปีนี้ลงทุนได้แต่ก็ต้องศึกษาให้รู้ให้พร้อมด้วยเหมือนกันเพราะเจ้าชะตาลึกๆแล้วได้ไพ่เด็ก อ่ะไพ่เด็กเนี่ยขึ้นมาบางทีคุณจะยังไม่รู้เนาะยังไม่มีความเชี่ยวชาญในสิ่งใหม่ๆที่จะทำเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ให้ดีนะคะนะการงานในช่วงนี้มีโอกาสที่คุณกำลังตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปจะออกหรือจะหรือจะออกหรือไม่ออกนะบางคนได้งานใหม่ก็จริงแต่ต้องดูก่อนว่าที่เก่าโอเคไหมนะจ๊ะส่วนใครที่ทำงานรับราชการมีโอกาสเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานเนาะมีการปรับเปลี่ยนของคนในองค์กรด้วยนะบางทีเราสั่งย้ายเขาสั่งย้ายเปลี่ยนหัวหน้าใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนไปในแนวทางที่ดีขึ้นนะนะจ๊ะนะเพราะฉะนั้นจังหวะช่วงปีนี้งานดีแต่ว่าต้องอย่าขี้เกียจเนาะขยันให้มากส่วนเรื่องของการเงินล่ะนะคะ การเงินปีนี้โดดเด่นเรื่องโชคนะถ้าใครมีปัญหาหลายๆคนโดยเฉพาะหนุ่มๆมีโอกาสที่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งช่วยเหลือและอุปถัมภ์คุณในเรื่องของการเงินนะแล้วก็มีโอกาสเรื่องของการลุ้นโชคด้วยแต่โชคเนี่ยบางทีมีโชคจากการเสี่ยงบางคนมีโชคจากการงานนะทำงานเยอะมีคนยืดหยิบยื่นงานมาให้ทำเพิ่มเนี่ยหมายถึงงานดีเงินเดินนะจ๊ะแต่หลายๆคนก็จะมีโชคจากอาหารการกินนะมีโชคจากเด็กมีโชคจากเพื่อนฝูงมีโอกาสได้เงินเก่าเงินปันผลเงินส่วนแบ่งด้วยเนาะไม่รู้เงินจากส่วนไหนนะจ๊ะแต่ช่วงปีนี้นะพี่หวานจะบอกว่าไม่ใช่จังหวะที่จะลงทุนอะไรเยอะๆนะ เออต้องลงทุนด้วยการลงทุนด้วยประสบการณ์ก่อนเนาะเวลาไพ่แบบนี้กอดเงินไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเยอะๆศึกษาให้ดีนะจ๊ะนะแล้วดูอีกทีในช่วงปลายปีว่ามันจะได้ไหมเนาะหรือ work หรือเปล่าหรือถ้าแต่ถ้าธุรกิจไหนที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะแต่ใช้ความสามารถใช้ประสบการณ์ให้ลองลงมือทำเนี่ยให้ลุยทำไปเลยเนาะการครีเอทีฟงานสร้างสรรค์งานสร้างสรรค์งานงานต่างประเทศงานออนไลน์โดดเด่นจ้ะนะคะเพราะฉะนั้นลุยทำเลยนะแม้แต่เรื่องของอาหารการกินอาหารเครื่องดื่มนะถ้ามีปัญหาให้ศึกษาเนาะต้องทันเกมต้องทันโลกสำหรับคนที่เกิดในปีขาลในช่วงครึ่งปีหลังนะคะมาดูเรื่องของความรักล่ะนะความรักในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยบางทีเนี่ยหลายๆคนจะเจอรักที่ฉาบฉวย จะเจอรักที่ไม่คาดฝันในโลกออนไลน์ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละหรือรักจากแดนไกลนะจ๊ะนะโดดเด่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอรักฉาบฉวยรักที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องดูให้ดีๆเนาะนะเพราะบางทีการเข้าสู่สังคมใหม่การย้ายงานใหม่การเจอเพื่อนเก่าสมัยนานมาแล้วหรืออะไรเนี่ยจะทำให้คุณได้พบรัก แม้แต่แฟนเก่าเนี่ยก็จะกลับเข้ามาด้วยนะแต่หลายๆคนไม่กล้าที่จะมีใครเพราะยังคิดถึงรักเก่าอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีไพ่ขึ้นนะแฟนเก่าอ่ะไพ่ขึ้นแฟนเก่าหรืออาจจะเป็นคนที่เคยเจอมาก่อนในแวดวงก่อนนั้นเนี่ยจะเข้ามาในชีวิตนะหนุ่มๆสาวๆโสดไม่โสดก็ต้องดูเนาะนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะพี่หวานมองว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยรักเรียบๆเรื่อยๆนะอาจจะมีปัญหาเรื่องญาติพี่น้องบริวารลูกเต้าให้เครียดบ้างเนาะบางทีที่บ้านเนี่ยจะมีคนป่วยถ้าไม่ใช่น้องหมาน้องแมวคนที่บ้านป่วยเนี่ยมันก็ขึ้นไพ่ว่าลูกเต้าจะไม่สบายต้องซื้อหยูกซื้อยามาดูแลกันเนาะโดยเฉพาะช่วง กันยาตุลาที่จะถึงนะจ๊ะไพ่แบบนี้เนาะแต่หมายถึงการดีกันด้วยหรือบรรยากาศเรื่องความรักที่โอเคก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคนมีคู่หรือคนโสดเนี่ยจังหวะช่วงปลายปลายปีนี่ดีเรื่องรักนะจ๊ะมีโอกาสพากันไปพักผ่อนท่องเที่ยวที่สีนำโชคนะคะของชาวปีขาลเนาะปีนี้แนะนำว่านะจ๊ะนะเออมีโอกาสมีโชคเนาะปีนี้แนะนำว่าให้ใส่สีฟ้านะสีฟ้าโดดเด่นนะจ๊ะสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยโดดเด่นเนาะปีนี้เหมาะกับการทำบุญแบบไหนนะจ๊ะปีนี้เหมาะกับการทำบุญกับสภากาชาดทำบุญให้ศพไร้ญาติเนาะทำบุญบริจาคโลงศพนะจ๊ะทำบุญบริจาคอวัยวะเนาะหรือทำบุญแผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรโดดเด่นรวมไปถึงการถือศีลวิปัสสนานะจะนั่งเองที่บ้านก็ได้นะจ๊ะถือศีลแปดที่บ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันเนาะนะคะปีนี้เหมาะกับการศึกษาหลายๆคนจะไปเรียนต่อนะบางคนจะเทคคอร์สสั้นเป็นจังหวะที่ดีนะคะนะวิชาเก่าๆเนาะ โดดเด่นด้วยในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเหมาะกับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมสำหรับใครที่รู้สึกว่าเรายังล้าหลังและไม่ทันคนอื่นเป็นวิธีแก้เคล็ดอย่างหนึ่งเออสะเดาะเคราะห์อย่างหนึ่งได้ด้วยนะคะนะถามว่าโชคอ่ะโชคมีอายุแม่เนาะมีโชคจากอาหารการการกินมีโชคจากเด็กนะถ้าไม่ใช่โชคจากการเสี่ยงปีนี้คุณจะมีลาภปากเนาะนะคะจะได้รับข่าวดีจะมีโชคได้เงินปันผลส่วนแบ่งกล่าวไปแล้วในตอนต้นนะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนที่เกิดในปีขาลมีความสุขนะจ๊ะอย่าขี้เกียจนะปีนี้ต้องขยัน active ให้มากจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่หาข้อมูลให้ดีก่อนด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ